สวัสดีครับวันนี้ธาราพาคุณผู้ชมครับมาชมบ้านสวนบ้านคาเฟ่พร้อมอุปกรณ์นะครับประกอบ ธุรกิจประกอบกิจการเกี่ยวกับคาเฟ่ได้เลยเทคโอเวอร์หมดเลยนะครับด้านใน นะด้านในครับเทคโอเวอร์ให้กับคุณลูกค้าหมดเลยนะตรงนี้พื้นที่ตำบลหนองแก้วครับติดเส้นทางขึ้นธารทิพย์น้ำตก เส้นทางท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติได้หลายที่ครับแก่งคลองช้างคลานธารทิพย์ นะฮะตรงนี้ น้ำใสๆจากเขาใหญ่ตรงนี้แหละครับ ก็จะลงมาสู่หน้าแปลงของเราตรงนี้
ฉันวันฝนที่เธอและฉันเคยต้อง เทรอพระกำลังใจผมคง อีกตอนไม้แค่เพียงขอมา ที่ดินแปลงไหน แปลงเล็กมีมง แต่สวรรค์อีเหมาะสมไม่ผิดหวัง ตัวสร้างร้างร้อนหรือบ้านสวนเป็นไป ไม่ได้ยาก รับรองว่าถูกใจไม่ต้องกังวลใจสัก
ที่ดินแปลงนี้ครับเนื้อที่1ไร่3งาน97ตารางวา นะครับตรงนี้หน้ากว้างประมาณเกือบ60เมตรน่าจะได้ครับ60เมตร ฝั่งนู้นคือวิวเขา ที่พร้อมสิ่งปลูกสร้างครับ เมื่อก่อนครับเปิดเป็นคาเฟ่เราสามารถที่จะมาปรับ เติมเสริมแต่งครับทำเป็นพูลวิลล่าได้เลยครับแปลงนี้ นะฮะ การเดินทางนี้เข้าออกสะดวกเลยนะครับ เรามาต่อเติมเสริมแต่งเอาครับตรงนี้เป็นทางเดินครับเข้ามา เป็นจุดนั่ง ทานข้าวทานอาหารครับคาเฟ่ เนี่ยครับหลังใหญ่ฮะตรงนี้ ขุดคลองไส้ไก่ครับ รอบๆนะบริเวณด้านท้ายแปลงครับก็จะมองเห็นวิวเขา นะเป็นเทือกเขาใหญ่ครับ นี่ครับ ผักเม็กผักเสม็ดนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ครับก็จะมีต้นลำดวนแล้วก็ต้นว่าครับ ตรงนี้ครับเป็น ทางเดินนะครับมานะแต่เราต้องมาปรับปรุงเพิ่มเติมเอานะครับตอนนี้ไม้ผุพังไปตามกาลเวลาครับเจ้าของไม่มีเวลามาดูแลครับ ก็เลยต้องการที่จะขาย เนี่ยนะครับ ตอนนี้ไม้ผุครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นพวก แผ่นพื้น PVC พวกนี้ครับแผ่นพื้นซีเมนต์นะฮะได้เลยนะฮะเดินเข้าออกสะดวกครับ นี่ตอนนี้ก็ต้องเดินระวัง เป็นพื้นไม้ครับ โฉนดคุดแดงนส.4จครับแปลงนี้พร้อมโอน นะคุณลูกค้าที่กำลังมองหาพื้นที่เปิดธุรกิจเปิดกิจการครับเกี่ยวกับ พูลวิลล่า หรือว่าจะเป็นรีสอร์ทห้องเช่าครับหรือว่าเป็นบ้านพักตากอากาศ นะแปลงนี้ มาดูมาชมได้เลยครับ เดี๋ยวนะ ก็คือข้างหน้าจะเป็นล็อบบี้สำหรับต้อนรับแขกเนาะ แล้วก็ข้างในเป็นห้องนอน
จ้ะสองห้องค่ะ อันนี้มีเฟอร์นิเจอร์มีอะไรครบหมดเลยเขาเอาให้หมดเลยค่ะ
สองห้อง เปิด อันนี้คือเราเข้าได้ตรงไหนครับห้องนอนนี่เหรอครับ
จ้ะ แต่เดินเข้าไปเลยค่ะพี่
อ๋ อแต่ตอนนี้เปิดไม่ได้เนาะ
แต่หนูไม่ได้
อ๋อโอเคไม่
หนูเอากุญแจมาผิดดอก
อ๋อไม่เป็นไรครับก็คือเราให้หมดเลยใช่ไหมครับ ตรงนี้แถมให้หมดเลยนะครับโอ้โหคุณลูกค้าครับราคานี้น่าสนนะครับ นะครับ โอ้ นี่ครับเครื่องทำกาแฟ เครื่องดริปกาแฟครับ กาแฟสด เดี๋ยวนะเดี๋ยวถามให้นะครับว่าตรงนี้คือให้ทั้งหมดเลยหรือเปล่านะครับ กล้องวงจรปิดนะแอร์ครับ เฟอร์นิเจอร์ คือมาประกอบธุรกิจ ประกอบกิจการครับได้เลยนะเราทำการตลาดดีๆครับสร้างเพจสร้างคอนเทนต์นะ โปรโมทดีๆครับเนี่ย ตรงนี้เลยนะฮะทำเป็นพูลวิลล่า นะคุณลูกค้ามาเทคโอเวอร์กิจการธุรกิจกิจการต่อได้เลยครับ อันนี้พิมพ์ดีด โอ้ประดับได้สวยครับ นี่เฟอร์นิเจอร์ครับโอ้หลายบาทนะครับนี่ นะฮะกล้องวงจรปิดครับ สวยครับสวยสวยครับ ครับด้านหน้าตรงนี้ครับเราสามารถที่จะทำเป็น น้ำพุนะฮะน้ำพุน้ำตก ได้เลยครับน้ำตรงนี้ไหลมาจากเทือกเขาใหญ่ครับ เป็นส่วนหนึ่งของน้ำตกทานทิพย์นะที่ไหลลงมานะมีน้ำเฉพาะในช่วงฤดูฝนนะครับ นะถ้าเราทำดีๆครับตรงนี้ครับกั้นน้ำนะครับน้ำใสๆจากเขาใหญ่ตรงนี้แหละครับ ก็จะลงมาสู่หน้าแปลงของเราตรงนี้ นะ แนวเขตถึงเสาไฟครับ แล้วก็ตัดขึ้นมา อันนี้คุณปีชาสังหาครับ ส่งงานมา <laughs> ให้ครับกำลังเก็บภาพมุมสูงครับ นี่ตรงนี้นะแนวเขตของเราครับรั้วรอบขอบชิดนะเราแถมซุ้มไม้ไผ่ตรงนี้ไปให้ด้วยเลยครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำครับสำหรับ ลูกค้าที่มากางเต็นท์หรือจะมาสร้างพูลวิลล่าเพิ่มเติมในพื้นที่ที่เหลือตรงนี้ก็ได้เช่นกันครับ โฉนดคุดแดงนส.4จครับพร้อมโอนครับแปลงนี้ ในตรงนี้ครับจะเป็นพื้นที่ สูบน้ำจากบาดาลครับ ขึ้นไปใช้ นะสูบน้ำจากตรงนี้ครับขึ้นไปเก็บที่ ถังสแปร์แล้วก็ปล่อยลงนะครับ นะฮะแนวเขตครับไปจนถึง มุมนี้ครับ นะมุมเสาสีแดงตรงนี้ครับแล้วก็ตัดขึ้นไปตามขอบบ่อ ตามขอบบ่อครับ คุณผู้ชมที่สนใจครับติดต่อธาราเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 ครับ 0860188856 บ้านสวน หน้าติดถนนทางหลวงชนบทครับเส้นทางท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติไปน้ำตกทานทิพย์แก่งคลองช้างคลาน นะฮะ ทำพูลวิลล่าทำจุดเช็คอินคาเฟ่ บ้านพักส่วนตัว ได้เลยครับไม่เปลี่ยวนะฮะตรงนี้ ตรงนี้คือเขาครับที่ของเราจะดีไซน์หันหน้าออกไปทางวิวเขาแล้วก็ท้ายแปลงครับเราขุดคลองไส้ไก่ นกนางแอ่นครับ
แค่ถึงวันฝนที่เธอและฉันเคยต้อง เทรอพระกำลังใจผมคง พลิกต้นไม้แค่เพียงขอมา ที่ดินแปลงไหน แปลงเล็กมีโม แต่สวรรค์อีเหมาะสมไม่ผิดหวัง ตัวสร้างร้อง บ้านสวนเป็นไป ไม่ได้ยาก รับรองถูกใจไม่ต้องกังวลใจสักนิด ที่ดินรา
คลองช้างคลานยังรอครับ
ที่บริการด้วยใจ
น้ำใสๆครับมองเห็น ก้อนหินน้ำสีฟ้า
ไม่ขอตกก็พุ่งไร มาชมมาหา ให้เห็นด้วยสายตา สังหาปลาจีนไม่ทำให้เสียเวลา
มือจึงเก่งเกษตรใช้งานได้คงทน บ้านสวนปิดครอมพอไม่คุณสนอง แท้รับบริการอย่างแข่งขันไม่เป็นบอกว่า ลูกขอคือรักก็แทนที่เราคงมัน
คือหัดตรงคูสุ
ปะลุปะมาอะปะอะอะอะปะปุปุมโย
ชิงมีช่วยเหลือไม่ทกคองไม่ผิดแค่ มานุ่งสนุกและพัฒนาที่ดินด้วยใจ สังหาปลาจริงพาราดันเชี่ยวชาญ
ที่ดินราคา ที่บริการด้วยใจ
เพราได้นำเสนอไม่ขอตัวกุกครง มาชมมาให้ เห็นด้วยสายตา สังหาปลาจีนไม่ทำให้เสียเวลา